สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ HR Live Talk นะคะ ในช่วง Talk Tips กันนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะถ้าเกิดใครๆที่จำได้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือ Your Voice at DKHH นะคะ หรือว่าการทำแบบสำรวจความพึงพอใจนะคะ ของพนักงานที่มีต่อบริษัทนะคะ ประจำปีนั่นเองค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็มากันอีกแล้วค่ะ ในชื่อใหม่ที่เรียกว่า Your Voice Survey นั่นเองนะคะ ที่เราเปลี่ยนชื่อไปเพราะว่าปีนี้นะคะ เป็นปีที่เราเนี่ยทำการสำรวจนะคะ ในทุกๆบริษัทที่อยู่ภายใต้ DKSH นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ Your Voice at DKSH แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็น Your Voice Survey นั่นเองค่ะ สิ่งอื่นๆใดที่ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่บริษัทเนี่ยอยากจะให้พนักงานนะคะ ทราบนะคะว่าเราเนี่ยมีความต้องการที่จะฟังเสียงพนักงานทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เสียงของทุกท่านนะคะ มีความหมายนะคะ เราถึงจัดให้มีการทำแบบสำรวจนี้ขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้รับทราบแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆ ที่พนักงานรู้สึกกับองค์กรนะคะ แล้วก็เราก็จะนำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ใครบ้างที่จะต้องทำแบบสำรวจนะคะ ก็จะเป็นพนักงาน DKHH ทั้งหมดและพนักงานในเครือนะคะ ทุกตำแหน่งทุกเลเวลเลยนะคะ ซึ่งการทำแบบสอบถามเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ได้รับอีเมลจาก องค์กรนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่ได้รับอีเมลก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถทำผ่าน QR code นะคะ ที่เดี๋ยวเต็ปนะคะจะขึ้นจอให้ในช่วงสุดท้ายของการที่เรามีการโปรโมทนี้นะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าไปทำกันได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะ การทำแบบสำรวจเนี่ยนะคะ เราจะไม่มีการเปิดเผยชื่อของท่านนะคะ ทุกๆความเห็น ทุกๆคะแนนที่มอบให้กับองค์กรนะคะ จะถูกเก็บเป็นความลับนะคะ เราจะไม่ทราบนะคะว่าใครที่เป็นคนให้ความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็ปก็สนับสนุนให้ทุกท่านนะคะ แสดงความคิดเห็นอย่างจริงใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยก็จะถูกเก็บเป็นความลับนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรเอ่ย เชิญเลยเชิญเลยไม่เป็นไรค่ะ โอเค
เดี๋ยวจ๋าขอ part จบอีกรอบได้ไหมคะหลังจาก QR code อะค่ะที่บอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะเดี๋ยวทุกคนทำแบบสอบถามทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับนะคะ
ได้ได้ได้
จะไม่มีการเปิดเผย
ได้
แล้วก็จะมีช่วงนี้
งั้นเดี๋ยวพี่พูดก่อนว่าทำได้ถึงเมื่อไหร่เนอะเออ โอ้โห มันดังออกมาจากขนาดข้างนอกยังได้ยินนะ เนาะ ความเก็บเสียงใดๆไม่มี
อืม
หลายๆท่านนะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรายังทำแบบสำรวจได้ถึงวันไหนนะคะแบบสำรวจนี้นะคะสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะวันนี้นะคะวันที่ออกอากาศก็คือวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะเรายังเหลือเวลาอีก 4 วันนะคะทุกคนนะคะในการที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ทำแบบสำรวจกันนะคะซึ่งเราเนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็ยินดีมากๆนะคะที่จะอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาทำนะคะอยากให้ทุกๆคนนะคะทำให้ครบถ้วนนะคะเป็น 100% เลยนะคะปีที่แล้วเนี่ยนะคะในประเทศไทยของเรานะคะมีพนักงานตอบแบบสำรวจทั้งสิ้นนะคะในเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะคะตอบแบบสอบถามไปถึง 97% เลยทีเดียวนะคะสำหรับปีนี้นะคะเราก็มาช่วยกันร่วมมือร่วมใจนะคะตอบแบบสอบถามให้ครบ 100% นะคะเหลือเวลาอีก 4 วันเท่านั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะสามารถเข้าไปทำได้เลยนะคะเดี๋ยวตอนจบนะคะจะมี QR code ให้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะหลายๆท่านที่อาจจะมีความกังวลใจว่าเอ๊ะเราทำไปแล้วเนี่ยหัวหน้างานหรือว่าใครต่อใครเนี่ยจะทราบไหมคะว่าฉันเป็นคนให้คะแนนน้อยให้คะแนนมากนะคะตรงนี้เนี่ยก็สบายใจได้เลยนะคะข้อมูลของท่านนะคะจะถูกเก็บเป็นความลับนะคะเราจะไม่ทราบนะคะว่าใครที่เป็นคนให้คะแนนใครที่เป็นคนเสนอความคิดเห็นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจที่จะตอบแบบสอบถามได้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะก็ เข้ามาทำกันเยอะๆนะคะแล้วก็จะได้ช่วยกันร่วมกันนะคะออกเสียงนะคะแล้วก็ ให้ความคิดเห็นนะคะเพื่ออะไรนะคะก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาผลนั้นนะคะมาพัฒนาองค์กรมาพัฒนาทีมในลำดับต่อๆไปนั่นเองค่ะ